การเมืองกลับมาเข้มข้นนะครับวันนี้ ยี่สิบแปด กันยายน หกแปด นะครับช่วง สองทุ่มตรงนะครับที่สุดแล้วผลเลือกตั้งซ่อมเขต ห้า ศรีสะเกษนะครับอย่างไม่เป็นทางการนั้นก็ออกมาแล้วนะครับนับแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก หน่วยนับแล้ว สองร้อยสาม สองร้อยยี่สิบหก หน่วย นะครับเป็นศึกระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับแน่นอนว่าหลังจากที่สีแดงก็คือจากพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมนะครับ ที่สุดแล้วเนี่ยแข่งกันค่อนข้างดูเดือดแล้วครับนอกเหนือจากการเมืองระดับชาติในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วฟาดฟันกันเนี่ยนะ อ่าวันนี้ก็ผลออกมาแล้วครับ อ่านี่ครับตอนนี้นับแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกนะครับ เบอร์หนึ่งคุณภูริกาสมหมายนะครับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับแล้วก็ส่วนเบอร์สองอ่ะคุณภูริกานี่จากพรรคเพื่อไทยนะครับส่วนเบอร์สองคือคุณจินตวรรณไตรสรณกุลก็คือเป็นตระกูลบ้านใหญ่ตระกูลไตรสรณกุลนะครับ แล้วก็ได้ไปทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนด้วยกันนะครับตอนนี้คะแนนทิ้งห่าง แปดพันสองร้อยแปดสิบสี่ นับแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ ตัวของคุณจินตวรรณก็ชนะอย่างไม่เป็นทางการนะครับเดี๋ยวรอ การประกาศผลจากทางกกตด้วยก็น่าสนใจนะท่านผู้ชมครับเพราะว่า ในเขตพื้นที่ ในเขตพื้นที่นี้คุณอมรเทพสมหมายนะครับท่านก็เสียชีวิตไปโดยกระทันหันนะ พี่อมรเทพคุณอมรเทพเนี่ยเป็นสสพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วเสียชีวิตไปก็มีการจัดเลือกตั้งซ่อมนะครับแล้วก็เพื่อไทยส่งคุณภูริกาสมหมายมานะครับส่วนฝากฝั่งภูมิใจไทยก็ส่งคุณจินตวรรณไตรสรณกุลนะครับก็แข่งกันค่อนข้างเข้มข้นนะครับตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจับตาดูนะครับนี่เป็นพื้นที่หนึ่งที่ค่ายแดงค่ายน้ำเงินแข่งกันโดยตรงค่อนข้างดุเดือดจริงๆนะครับ